ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กันที่อทิตาคลินิกค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคนไข้ที่ให้เกียรติอทิตาคลินิกรีวิวผลลัพธ์หลังการร้อยไหมเทคนิคเฉพาะของอทิตาคลินิกโดยตรงค่ะ โดยที่เทคนิคที่หมอร้อยให้กับคนไข้ข้างนี้คือข้างที่เราทำไปแล้ว เทียบกับข้างที่ยังไม่ทำผลลัพธ์ประทับใจไหมคะ
ชอบมากค่ะเห็นผลทันที
เห็นผลทันทีเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นรางวัลค่ะ คนไข้ถือช่วยหมอหน่อยค่ะ กระจกเราเห็นแล้วนะคะว่าสวย นี่นะคะก็เป็นรางวัลการันตีของเรานะคะ ซูมกล้องเข้ามาเลยค่ะ เป็นรางวัลเทรนเนอร์นะคะ จากบริษัทไหมมิ้นนะคะของ Han Biomed Thailand นะคะ เป็นรางวัลที่หมอได้รับเชิญไปสอนเทคนิคการร้อยไหมเฉพาะของอทิตาคลินิก ซึ่งเป็นเทคนิคที่ได้รับการยอมรับจากบริษัทผลิตไหมโดยตรงจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ได้รับการยอมรับจากคุณหมอโดยทั่วไปนะคะ ก็คือต้องขอบคุณนะคะที่บริษัท Han Biomed นะคะให้ความเชื่อมั่นนะคะในฝีมือแล้วก็ผลงานของหมอนะคะ โดยที่เทคนิคที่หมอทำนะคะ ผลลัพธ์ก็อยู่ที่ใบหน้าของคนไข้ เห็นไหมคะว่าหลังจากที่เราร้อยเสร็จทันทีหน้ายกทันทีไหมคะ
ทันทีเลยค่ะ
เจ็บไหมคะ
มีไม่เจ็บแต่ว่าตึงๆใช่
ตึงๆนะคะ จะเห็นว่าหน้าตึงยกขึ้นเลย หันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูจะเห็นว่ากรอบหน้าชัดขึ้น ร่องน้ำหมากร่องแก้มดีขึ้น ได้เนื้อไปเติมบริเวณขมับด้วย ซึ่งเทคนิคนี้นะคะเป็นเทคนิคเฉพาะของหมอนะคะ แล้วก็ได้รับเชิญไปสอนให้กับคุณหมอท่านอื่นๆนะคะ ภายใต้การเขาเรียกว่าภายใต้แบรนด์ของตัวบริษัท Han Biomed นะคะ ซึ่งเราได้รับโล่รางวัลเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะให้ความมั่นใจนะคะ ที่อทิตาคลินิกนะคะ เราร้อยไหมโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ตัวเส้นไหมของเราเนี่ยสลายตัวหมดนะคะ และเราก็มีรูปจำลองเส้นไหมยกตัวอย่างให้ดูด้วย ว่าพอไหมมันยกเข้าไปในหน้าแล้ว ตัวเงี้ยงมันก็จะเกี่ยวเนื้อเยื่อไว้นะคะ แล้วก็ล็อกไว้กับบริเวณใบหน้าโครงสร้างหน้าของคนไข้ ก็เป็นวิธีการจัดเรียงโครงสร้างหน้า จัดเรียงเนื้อเยื่อ แก้ปัญหาริ้วรอยร่องลึก แล้วก็ตัวไหมเนี่ยสลายตัวหมดนะคะ แล้วก็ได้รับอย.ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาไทยให้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ใช้ในการยกกระชับได้แบบปลอดภัย รวมถึงเส้นไหมนะคะ สลายตัวหมด คนไข้คนไหนที่กำลังกลัวหรือว่ากังวลเนี่ยลองเปิดใจดูรีวิวนะคะ เพราะว่าตัวหมอเองนะคะ ก็ได้รับเชิญให้ไปเป็นเทรนเนอร์สอนในเทคนิคของการร้อยไหมเทคนิคของอทิตาคลินิก ให้กับคุณหมอท่านอื่นๆนะคะ วันนี้คนไข้ก็มั่นใจได้ มั่นใจไหมคะ
มั่นใจเลยค่ะชอบ
ฝีมือเป็นไงบ้างคะ
เร็วไว
ใช่ไหมคะ
ทันใจ
การที่เราทำเร็วเนี่ยเนื่องมาจากว่าเทคนิคการร้อยไหมที่ถูกต้องการร้อยไหมแบบช้าจะทำให้เกิดการอักเสบในเนื้อเยื่อได้เยอะหลังทำหน้าคนไข้จะบวมเจ็บอักเสบเยอะนะคะซึ่งเป็นที่มาของรีวิวด่าค่ะโดยทั่วๆไปจะเจอรีวิวด่าเยอะมากนะคะว่าร้อยไปแล้วบวมเยอะหน้ากลายเป็นซาลาเปาหรือไม่ก็หน้าโหนกแก้มสูงถูกไหมคะที่นี่ไม่มีเห็นไหมคะไม่บวมเลยนะคะแล้วก็ใบหน้าเนี่ยถูกยกขึ้นมาเลยทันทีเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนหลังจากที่เราร้อยไหมเสร็จทันทีด้วยนะคะผลลัพธ์ก็อยู่ที่ตัวคนไข้อยู่ที่ใบหน้านี้เลยนะคะเมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จเลยใช่ไหมคะ หายกลัวนะคะการร้อยไหมเร็วเนี่ยจะทำให้เนื้อเยื่อได้รับการอักเสบน้อยนะคะแล้วเวลาที่หมอไปสอนเทคนิคหมอหมอก็จะบอกเลยว่าการทำเร็วจะลดการอักเสบในเนื้อเยื่อของคนไข้ลง ซึ่งการทำเร็วส่วนหนึ่งอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นะคะในบางครั้งนะคะหมอที่ยังมีประสบการณ์น้อยอาจจะยังไม่สามารถทำเร็วได้นะคะเพราะว่าในการคำนวณการแทงเข็มหรือว่าการวัดชั้นความหนาของเนื้อเยื่อในแต่ละเคสมันอาจจะแตกต่างกันซึ่งตรงจุดนั้นอาจจะเป็นความยากของการร้อยไหมเป็นความท้าทายเพราะว่าแต่ละใบหน้าเนี่ยมีปัญหาที่แตกต่างกันมีโครงสร้างหน้าแตกต่างกันแล้วก็มีความต้องการเขาเรียกความต้องการของคนไข้แตกต่างกันไปทุกเคสนะคะใครที่กำลังกลัวเนี่ยเปิดใจดูรีวิวก่อนเทคนิคของเทรนเนอร์นะคะมั่นใจได้นะคะอันนี้กล้าบอกนะคะด้วยประสบการณ์ที่เราไปเรียนรู้มา อบรมเพิ่มเติมมาจากต่างประเทศหลายประเทศเลยนะคะแล้วก็เทคนิคที่เราทำให้กับคนไข้ของเรานะคะตัวหมอเองก็ตั้งใจเกิน 100% เลยเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดวันนี้ฝากรีวิวของอทิตาคลินิกด้วยมั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
ค่ะทุกคนมั่นใจได้นะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ